ในยามที่ธรรมชาติทดสอบความแข็งแกร่งของมนุษย์ เหตุการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นในพื้นที่หลายแห่ง ได้สร้างความยากลำบากให้แก่ประชาชนเป็นอย่างมาก บ้านเรือนที่เคยเป็นที่พักพิง กลับจมอยู่ใต้กระแสน้ำ การดำเนินชีวิตที่เคยเรียบง่าย กลายเป็นความท้าทายใหม่ๆขึ้นทุกวัน ทว่าในความโศกเศร้านี้ กลับมีแสงแห่งความหวังฉายขึ้นจากน้ำใจของเจ้าหน้าที่ผู้เสียสละ ในสถานการณ์แห่งความยากลำบาก การมอบสิ่งของไม่ได้เป็นเพียงแค่การส่งต่อสิ่งของเท่านั้น แต่เป็นการส่งมอบกำลังใจและคำมั่นสัญญาว่า พวกเขาจะไม่ปล่อยให้ประชาชนต้องเผชิญกับวิกฤตนี้ตามลำพัง เสียงขอบคุณและรอยยิ้มของชาวบ้านที่ได้รับความช่วยเหลือ สะท้อนถึงความสำคัญของการมีน้ำใจต่อกันในช่วงเวลาที่ยากลำบาก เหตุการณ์นี้ไม่เพียงแสดงให้เห็นถึงบทบาทของเจ้าหน้าที่ทหารในฐานะผู้ปกป้องประเทศ แต่ยังตอกย้ำความเป็นผู้นำในยามวิกฤต ความเสียสละและการทุ่มเทเพื่อประชาชนของพวกเขา เปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงจิตใจของคนในชุมชน ให้กลับมามีกำลังใจได้อีกครั้ง
1 เม็ดหลังอาหารทันที 7 วัน
ในยามที่ฟ้าหลังฝนเริ่มสดใส และสายน้ำที่ท่วมท้นลดระดับลง เรื่องราวเหล่านี้จะกลายเป็นความทรงจำที่สร้างแรงบันดาลใจ และเตือนใจให้เรารู้ว่า ความเมตตาและการช่วยเหลือกัน คือพลังสำคัญที่จะพาเราผ่านทุกวิกฤตไปด้วยกัน
เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ทุกครั้งก็ผ่านมา ก็เหมือนกับน้ำตา เดี๋ยวมันก็หยุดไหล